เห็นบอกว่า เริ่มการจับฉลากกันแล้วเหรอ กินข้าวก่อนก็ได้ คนละ800เนี่ย <laughs> คนละ800
เจ้าได้ขายความขายผมเนี่ยที่ไปจำอ่ะ
อาหารเช้าของเซียนแหวันนี้ครับแหมสร้างพลังงานอย่างสูง <laughs> บัตรคนละ800เอาเด้ อันนี้ก็จะมีเส้นโจกหน้าฝรั่งครับผมแล้วก็มีเส้นแสบพริกขี้หนู แล้วก็มีเจเจดลิน เส้นพัดบ้านใหม่พัฒนานะครับแล้วก็มีเส้นตอนเส้นนนท์พ่อบุญหลายครับผมข้าวโพดไม่ขายหวานปลาดีกว่าวันนี้ <laughs> แล้วก็มีจิตบ่อทองนะ ฉายาใหม่ของท่านครับผมเสื้อน้อยท่านไม่เอา
จับฉลากแล้วก็ทำความสะอาด
จับฉลากก่อนมา
300
เรียงรานไล่ชื่อราคาจริงๆที่300 บาทนะครับพี่น้องไม่ใช่800อย่างที่เซนตอนบอก <laughs> บ่อแอบแซบของซินเซียนครับผมมาโปร่งใสขนาดไหนสวบไปแล้วท่านแรกครับผม
โอ้ยอย่าได้เบอร์หนึ่งนะ
ตะจกได้หรอยัง
นี่จีครับจี จ่ายตังก่อน
จกแล้ว
จากคือกันเด้อนี่ก็บ่รู้ว่าเป็นหม่องใดดอก
เงินสดๆ กลางทุ่งนา
ไม่ไหวเลยดูดยาวเนี่ย
โอ้ยไม่ได้13อีกแล้วนี่ก็ได้
13
โอ้ยผู้ใดเนี่ยผู้ใดผู้ใด14
ผู้ใหญ่ได้14
นี่13อ่ะ
นี่13
นี่เด้ไปน้ำกันก็
พี่อ่ะ13
อยู่หม่องใดที่เนี่ย
ยังไล่รายชื่ออยู่นะครับ
หัวงอกอยู่เทิงเนี่ย
ปกติก็ไปจวบไหนจวบได้14กันได้13เนี่ย
เซียนนนท์เซียนนนท์ เซียนนนท์สวบไปเรียบร้อย
จับเองสิแม่ ไอ้เป็ดได้เบอร์ไอ้เป็ด ไอ้เป็ดได้เบอร์นึง
เข้าอยู่
กินข้าวอยู่กินข้าวอยู่
คิวแรกเลยเนาะ
เซียนตอนจับไปเรียบร้อยแล้วครับผม
พี่กินเบอร์ก็เบอร์6เลยเฮ้ยเขาคนเขียนเนี่ย6
เหลือกี่สลากกัน
6
เหลือประมาณ
14 คน
14แล้วฮะ14 14เซียนครับพี่น้อง เหลือใครอีก เอา ช่างอ้างมาทางไหน ฉันลอย ฉันลอยฉันลอยก็มาเหรอโอ้พี่น้องครับผมเดี๋ยวพาดูรู้นี่นะมุมนี้ครับพี่น้องครับผม อ๋อ นั่นนะครับนั่น ทางนั้น มาหลายรูนะพี่น้องครับผม แม่ผมมาด้านนี้ครับพี่น้องนี่ขอเล่าสู่ฟังทางนิดนึงเส้นทาง ช่างอากท่านเดินทางมาจากบ้านหนองกัดเคืองครับพี่น้องไหนนะเบอร์อะไรช่างอากเบอร์อะไร
เมื่อวานนี่จับฉลากได้มันเปลี่ยน เบอร์ 4หรือเปล่านี่
เบอร์ 4
บนลมบนลมบนลม
<laughs> ชอบนะเบอร์ 4เนาะ
เบอร์ไหน
โอ้
ตัดหญ้าอยู่
นะ สลากหมดยังฮะเหลืออีก
เหลือ
2 เซียนครับพี่น้อง
เอา เหลืออยู่2 อันน่ะ
อีก2สลากครับใครจะเป็นผู้โชคดี
แต่ดำได้จับไปแล้วเดี๋ยว
อ้าว ช่างพัดบ้านใหม่พัฒนาครับพี่น้อง <laughs> มือสั่นเลยเหรอ <laughs> อุ้ย เลข 1ครับ1ใบสุดท้ายครับผม
โอเคครับผม
อะไรที่สุดท้ายก็ภรรยาจะสวยเสมอนะครับ เบอร์สุดท้ายเบอร์อะไรนะเปิดดูนาย
จากแล้วผมเนี่ยสุดท้าย
เอา 22เนี่ยเบอร์สุดท้ายของภรรยาเซียนแสบพี่ขี้หนู
ไหนล่ะ
เบอร์อะไรครับเซียนแสบเบอร์
เอามีตังค์เลยเนี่ย
10 ครับทั้งหมดมีทั้งหมด14เซียนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวนะครับเราจะพาเข้าสู่มุมทิ่มแทงครับผมทิ่มแทงทิ่มแทง
ครับไม่มีเงินแล้ว
มุมนี้สักหน่อยมุมนี้ก่อน ประมาณนี้ครับประมาณนี้ประมาณนี้
คือไปเห็นเจ้าบ่
ปึ๊บปึ๊บนี่เลยมุมทิ่มแทงปึ๊บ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 นี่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 โผล่มาตรงนี้แหละครับพี่น้องผ่าดง
เปลี่ยนกับบ่เปลี่ยนเนี่ย
หญ้าสักหน่อยหนึ่งปึ๊บลงมาตรงนี้ปึ๊บปึ๊บนี่เลยนี่เลย นี่แหละครับพี่น้องครับผม ก็จะมาโผล่บ่อเหมือนเดิม <laughs> โอ้โหอุ้ยปลาอะไรปลาอะไร ปลาอะไรบ้อนปลาอะไร แน่มีบ้อนด้วยพี่น้องครับผม เอาทำอะไรทำอะไร โอ้ตัดหญ้าด้วยตัดหญ้าโอ้โยนกระชังเข้ามาเรียบร้อยครับพี่น้องครับผม เอาละเอาละ เรารู้กันแล้วนะว่า14เซียนนะครับคนละ300 บาทครับพี่น้องครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราก็หลังจากนี้ไปนะครับคงคิดว่าไม่แน่ใจจะมีการทำความสะอาดหรือเปล่าครับผมนะแต่ตามกันอีกนะครับ ตามกันอีกนะฮะ ตอนนี้ก็เวลานะครับผมขออนุญาตแจ้งเวลาหนึ่งครับพี่น้องตอนนี้เวลา 7 นาฬิกานะครับ 7:35 นาทีครับผม นานขนไปแล้วขนไปแล้วนู่น ใครโผล่มาดิให้ดูหน้าดูตาหน่อยดิ ในภาคหน่อยเป็นใครครับผมเป็นใครเป็นใคร โอ้เซนตอนเซนตอนเซนตอนอ้าว เราจากลาบริเวณเซนตอนเซนตอนครับมันหมานมันหมานมันหมาน มุมนี้นะครับผมอวยพรให้เซียนหมานหมานกันครับผม เอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งจากลาเดี๋ยวจะมีการเคลื่อนไหวของภาพนะ นั่นแหละครับนี่อีกหนึ่งเซียนครับนั่นโผล่มาอีกนู่นอีก นู่นอีกเซียนหนึ่งนู่นนั่นนะ นู่นอีกเซียนหนึ่งนู่น เป็นเซียนนนท์นะเซียนนนท์ ครับ บ่อแอบแซบจริงๆครับพี่น้อง <laughs> เธอก็ไม่โทรหานี่รับรองแล้วไม่ได้มาแซบกันเลยใคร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  ใคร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  ฝั่งถ้า14คนนะฮะ น่าจะอยู่นะฮะคนละ7นะครับ ฝั่งด้านนู้น7ฝั่งด้านนี้7นะฮะน่าจะประมาณนี้ครับ ก็คงจะหวานสบายเหมือนกัน เอาละเอาละเอา ปิดกล้องจากลากันนะครับพี่น้องครับผมเราก็คงจะไปพบกันนะฮะอีกคลิปต่อไปนะครับพี่น้องครับผมขอบคุณครับสำหรับการรับชม บ๊ายบาย